ในการควบคุมความเคลื่อนไหวของม็อบ สิบแปด กรกฎาคม ของกลุ่มราษฎรเยาวชนปลดแอกและกลุ่มเครือข่ายแนวร่วมต่างๆนะครับวันนี้การดำเนินการของตำรวจมีการใช้กำลังจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล สิบสี่ กองร้อย แล้วก็กองกำลังจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สี่ กองร้อย ตั้งแต่เริ่มการชุมนุมจนสิ้นสุดเป็นไปตามขั้นตอนการควบคุมฝูงชนและตามระเบียบที่เกี่ยวข้องประสงค์ทั้งในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายข้างต้นพร้อมๆไปกับการระงับรับยับยั้งฝูงชนไม่ให้ทำลายทรัพย์สินของทางราชการและสถานที่ราชการโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยจะชี้แจงสื่อมวลชนให้ทราบครับเชิญครับ
สำหรับวันนี้นะครับมีการชุมนุมของกลุ่มราษฎร กลุ่มเยาวชนปลดแอกและกลุ่มภาคีเครือข่ายต่างๆที่มีประกาศรวมตัวกันผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กและสื่อต่างๆเริ่มมีการชุมนุมกันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนกระทั่งเวลา สองนาฬิกายี่สิบนาทีกลุ่มเยาวชนปลดแอกเริ่มมีการตั้งรถเครื่องเสียงและมีการรวมตัวกันประกาศ ให้กลุ่มผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมเนื่องจากการชุมนุมดังกล่าวไม่สามารถกระทำได้ตามกฎหมายและการกระชุมนุมนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีกลุ่มมวลชน นะครับไม่เชื่อฟัง และได้มีการรวมตัวกันลงมาบริเวณผิวการจราจรจากนั้น ได้นำรถยนต์รถจักรยานยนต์ปิดการจราจรบริเวณถนนราชดำเนิน นะครับบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีกลุ่มมวลชนเริ่มออกเดินขบวนและมาหยุดอยู่บริเวณแยกผ่านฟ้าผู้กำกับสน.ให้ยุติการดำเนินกิจกรรม สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีกลุ่มผู้ชุมนุมกลับไม่ยุติการชุมนุม ได้มีการปิดการจราจร และจากนั้นได้มีการขว้างปาสิ่งของ ได้ใช้หนังกระติก และอาวุธต่างๆทำร้ายเจ้าหน้าที่มีการทำลายทรัพย์สินของทางราชการ มีการทุบทำลาย ทรัพย์สินที่เป็นสาธารณประโยชน์และมีการเผา สิ่งต่างๆบริเวณรอบแยกสะพานผ่านฟ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการประกาศเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้งหนึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้หยุดการดำเนินการ เจ้าหน้าที่ตำรวจมีความจำเป็นเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับจึงได้ใช้การฉีดน้ำนะครับและใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางเพื่อหยุดการดำเนินการของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ยุติการชุมนุมชั่วคราวและจากนั้นได้มีการประกาศเชิญชวน ให้ไปรวมตัวกันที่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ โดยได้มีการเดินขบวนไปตามถนนนครสวรรค์เลี้ยวซ้ายสู่ ถนน พิษณุโลก และมาหยุดรวมตัวกันบริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์บริเวณหน้าวิทยาลัยพาณิชย์พระนครเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีนายอานนท์นำพาได้ประกาศไปรวมตัวกันที่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์เพื่อเตรียมการปะทะกับเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ กลุ่มกาดวีโวและกลุ่มมวลชนบางส่วนได้พยายามฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเดินทางบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ทำการฉีดน้ำและใช้แก๊สน้ำตาอีกหนึ่งรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแกนนำกาดให้ผู้ชุมนุมมารวมตัวกันที่บริเวณแยกนางเลิ้งจากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีกลุ่มผู้ชุมนุมได้ทำการเผาหุ่นฟางที่เตรียมมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีกลุ่มผู้ชุมนุมได้ประกาศยุติการชุมนุมกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนไม่ยอมเดินทางกลับและยังคงปักหลักอยู่บริเวณแยกนางเลิ้งกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนพยายามทุบทำลายสิ่งของของทางราชการจุดไฟเผาบริเวณสิ่งต่างๆบริเวณโดยรอบบริเวณแยกนางเลิ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการระงับยับยั้งและทำการควบคุมตัวผู้กระทำผิดทั้งหมด สิบสาม รายรวมทั้งนายชนะเดชผู้ต้องหาตามหมายจับของสพอเมืองนนทบุรีในการปฏิบัติการในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น แปด นายขณะนี้ได้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ หก นายสามารถกลับบ้านได้จำนวน สอง รายส่วนทรัพย์สินของทางราชการขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบในการกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุมในครั้งนี้เป็นความผิดตามข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ลงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามพรบควบคุมโรคติดต่ออีกส่วนหนึ่งด้วย ซึ่งในครั้งนี้พนักงานสอบสวนจะดำเนินการสอบสวนดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมครับก็กรณีที่น้องสื่อมวลชนสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ขอโทษนะครับในกระสุนยางเนี่ยพลาดไปโดนบริเวณด้านแขนซ้ายนะครับซึ่งขณะนี้กลับไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านร้อย